สวัสดีจ้าทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีบ่ทางพุ่น อยู่ทางนี้ฝนตกเด้ฝนตกละลินแฉะๆอยู่เด้เมืองนอกอะ บ้านเฮาก็ร้อนร้อนแม่นบ่อากาศ แต่ว่าทางนี้บ่ดีเลยเด้ อากาศเมืองนอกบ่ดีดอก หนาวก็หนาว ฝนก็ตกว่าติมื้อนี้สิพามาแยกบักเขือเทศ นี่บักเขือเทศพันธุ์หน่วยใหญ่ว่าซั้นแฟนอยากได้บักเขือเทศพันธุ์หน่วยใหญ่ เราซื้อมาเราเพาะเองเลยสิแยกให้เลา เลาไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ข้อยว่าง อยู่บ้านเลยสิแยกให้เลาจักหน่อย ก่อนอื่น นี่คือขี้ดินเด้อจ้ะ อันนี้ใช้ดินถุงซื้อดินถุงเข้ามา ดินถุง แล้วก็เอามาใส่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะฮึนี่ก็ลืมเบิดละกระถางน้อยเนาะเขาเอิ้นกระถางน้อยเฮามาแยกเฮาเอาดินกอกใส่กระถางน้อยจั่งซี้ก่อนเด้อ อันนี้อยู่ในบ้านเด้อจ้ะ กอกใส่กระถางกระถางจั่งซี้หลายๆกระถาง บัดทีนี้เฮาสิลงมือแยกจั่งซี้เด้อจ้ะ แยกออกจากที่ว่าเพาะไว้เนี่ย อันนี้ใช้ไม้อิหยังก็ได้เดะ อันนี้ใช้ตะเกียบเก่าเนาะ <laughs> ใช้ไม้อิหยังก็ได้บ่จำเป็นจ้ะ งัดรากมันไปลงเลิกๆเด้ออย่าให้ถูกรากมันเด้อ งัดข้างๆมันน่ะ จั่งซี้ แล้วก็เอาตะเกียบโกยๆเฮ็ดรูให้มัน แล้วก็วางลงไป ใช้ตะเกียบนั่นดิน เป็นจั่งซี้จ้ะ เป็นจั่งซี้บ่ยากดอก แยกออกไปทีละต้นจั่งซี้ล่ะ กว่าสิได้กินเนาะ ปลูกผักเมืองหนาวทุกอย่างเลยเดะบ่แม่นเฉพาะบักเขือเทศเดะ ทุกอย่างต้องเพาะ แล้วก็เอามาแยกเป็นเบี้ยจั่งซี้ พอถึงอากาศดีหน้าร้อนบ้านเขาก็ไปปลูกด้านนอกในสวนจ้ะ จั่งซี้ค่อยเฮ็ดไปเนาะ ถ้าคนแบบว่าใจร้อนเฮ็ดบ่ได้ดอก ขี้คร้าน เดี๋ยวก็ดึงมันขาดเบิดซั้นเดะ อันนี้เป็นคนมักเฮ็ด เป็นคนมักปลูกต้นไม้ ดอกไม้ แล้วก็ผัก พยายามอย่าให้หญ้ารากมันขาดเด้อจ้ะ เนี่ยค่อยเฮ็ดไปใจเย็น เฮ็ดไปจนเบิดเบี้ยพู้นล่ะ หรือว่าเราอยากได้ส่ำใดก็พอ อันที่เหลือก็เอาทิ้งไปคันบ่อยากได้เนาะ ถ้าบ่แยกมันก็บ่ใหญ่แหม มันก็จะต้นแคะอยู่จั่งซี้ล่ะ ถ้าเราแยกมันก็สิใหญ่ อยู่บ้านคนเดียวเนาะมันเหงาเนาะ อยู่เมืองนอกมันบ่คืออยู่บ้านเฮาเด้จ้ะ อยู่บ้านเฮาก็ยังว่าออกไปนั่งคุยกับเพื่อนบ้าน แต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่อยู่แต่ในบ้านคนเดียวเด้ ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานนั่งอยู่แต่ในบ้านคนเดียว นั่งเบิ่งไปทั่ว Facebook iPad โทรศัพท์หมู่นั่น เบิ่งหลายมันก็เบื่อเนาะ ต้องหางานอดิเรกเฮ็ด งานอดิเรกจะได้บ่เหงา จะได้บ่คิดฮอดบ้านเด้อจ้ะเด้อ แล้วแต่คนมักเนาะ งานอดิเรกมีหลายชนิดหลายอย่าง แตกต่างกันไป นี่แล้วเลยเด้อจ้ะนี่แล้วแล้วแป๊บเดียว เรียบร้อย พอแยกเสร็จแล้ว เอาน้ำเอากระบอกฉีดจ้ะ หดน้ำเด้อจ้ะ กระบอกฉีด บ่ต้องหดหลายดอก เริ่มต้นก็หดแบบนี้แหละ ใส่กระบอกฉีดแบบนี้หดเอาจ้ะ เป็นอันว่าเรียบร้อย <coughs> เสร็จแล้วคลิปนี้แยกมะเขือเทศ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาผักอย่างอื่นมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ติชมกันได้เด้อจ้ะ เพิ่งจะเฮ็ดคลิปใหม่ ก็เลยยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดดอกจ้า สวัสดีจ้า